การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เรื่องรูปคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิติ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน ผู้สอน นางสาวณิชาภัทร แย้มนวล ครูโรงเรียนวัดเกาะแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 1 กิจกรรมการเรียนรู้มีดังนี้
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิติเพราะจริงๆอ่ะเราเรียนเรื่องรูปเรขาคณิตสามมิติไปยัง
ขั้นที่ 1ขั้นสร้างความสนใจ Engagement ครูทบทวนความรู้เดิมแก่นักเรียน
มีรูปอะไรบ้างรูปเรขาคณิตสามมิติ มีรูปอะไรบ้างคะ รูปสามเหลี่ยมเหรอ สามมิติเรขาคณิตสามมิติเนี่ย
พร้อมทั้งแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้แก่นักเรียน
ถ้าเป็นรูปคลี่ของมันเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยรูปเรขาคณิตสองมิติชนิดใดบ้าง นักเรียนต้องระบุได้ แล้วถ้า นักเรียนไปเห็นรูปคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิติเนี่ย ถ้าเห็นรูปคลี่นะนักเรียนก็ต้องสามารถระบุได้ว่าไอ้รูปคลี่รูปเนี้ยมันเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใด อย่างที่สองนักเรียนก็ต้องรู้อะไรอีกได้นักเรียนจะต้องประกอบรูปคลี่ได้
ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติการบริหารสมองในกิจกรรมร้องเพลงประกอบการปรบมือ เพลงมาร์ชชิ่งความดี
เก่งมาก
ครูแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น 4 กลุ่ม
ไปนะคะต่อไปข้อที่ 3
โดยคละความสามารถกัน
ข้อใดต่อไปนี้เป็นรูปเรขาคณิตสามมิติ
ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มแข่งขันกันตอบคำถามจากเกม Kahoot
สามมิตินะสามมิติ
กลุ่มไหนได้คะแนนสูงสุดจะได้รับรางวัล
อันไหนคะ สรุปกิจได้ลำดับที่สองหนึ่งใคร เอย่านั่นเองตามคาดเลยเห็นไหมเชื่อเฉือนขึ้นมานำได้เฉยเลยมาสามคนมา เอาแล้วกระต่ายอ่ะ มาค่ะ กระต่ายอันนี้ตกรอบไปแล้วไม่เป็นไรอ่ะ แม่กระต่ายอยู่ข้างล่าง กระต่ายอยู่ด้านล่างได้แล้วเป็นยังไงอย่างเช่นอันนี้ที่หนูบอกอะ
ขั้นที่ 2ขั้นสำรวจและค้นหา Exploration ครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันศึกษาพิจารณารูปคลี่จากโปรแกรม
อะไรนะ ที่บอกว่า เป็น อะไรคะ
GeoGebra
เป็นลูกบาศก์ใช่ไหม
พร้อมทั้งให้นักเรียนเขียนคำตอบว่ารูปคลี่ที่นักเรียนพบเป็นรูปคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใด
แล้วลองเปลี่ยนเนี่ยอย่างเงี้ยมันมีหลาย pattern หมายความว่าเฮ้ยถ้าฝากล่องมันไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยมันสามารถเป็นทรงนี้ได้ไหมอย่างเงี้ยเห็นไหมถ้าทรงแบบเนี้ยนักเรียนสังเกตนะทำไมเขาเรียกลูกบาศก์แล้วมันมีกี่ชิ้นส่วนลองเล่นดูอ่ะลองศึกษาดูของตัวเอง5 นาทีนะคะในการลองเล่นดูลองเลื่อนดูซิได้ไหม ลองเล่นดูสิลูก อ๋ออันนี้ลองเล่นอ่ะลองเลื่อนดู สนุกสนานนะ
ขั้นที่ 3 ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป
กลุ่มเมย่ากลุ่มอะไรคะ
Explanation ครูและนักเรียนทุกคนร่วมกันเฉลยคำตอบกลุ่มไหนได้คะแนนสูงสุด
กลุ่มบ้านโอ้ my god
และเป็นกลุ่มที่ทำเสร็จก่อนจะได้รับรางวัล
แล้วก็กลุ่มบ้านกิจใช่ไหมคะ โอเค ทั้งหมด4กลุ่มบ้านเดี๋ยวเรามาตรวจพร้อมกันว่าถูกต้องนะ รูปที่6โอ้โหสุดยอดมากรูปที่6เนี่ยนักเรียนเห็นเป็นรูปเรขาคณิต2มิติอะไรบ้างกี่ชนิด มีทั้งหมดกี่ชนิด2ชนิดชนิดที่1คือ สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีกี่รูป1รูปชนิดที่2คือ สามเหลี่ยมมีกี่รูปคะ4รูปแล้วมันเป็น รูปอะไร นึกออกไหมคะ โอเคไม่เป็นไรคราวนี้กลุ่มที่ได้รับรางวัลในตอนนี้ก็คือกลุ่ม Oh my god ปรบมือให้เพื่อนหน่อยเอามาเร็ว เอา Oh my god มาค่ะ มา เพื่อนยังงงอยู่เลย เราได้หรือวะ
Oh my god ของยูเจน
เต้นให้ดูหน่อย
เต้น Oh my god ยูเจน
Oh my god มา ใช่ค่ะ Oh my god Oh my god จริงๆเลขาคณิตสามมิติที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปเนี่ยมันก็คืออะไรคะมันคือรูปเลขาคณิตสองมิติที่ทำไม เมื่อเอามาประกอบกันแล้วเกิดเป็นรูปเลขาคณิตสามมิตินั่นเองตรงตามนี้เลย เพราะว่าไอ้รูปเลขาคณิตสองมิติอ่ะที่มันแยกออกมานะมันก็มีแล้วแต่หลายชนิดอย่างที่เพื่อนบอกแต่ประกอบกันแล้วก็ทำไมเป็นรูปเลขาคณิตนี่ไงสามมิติขึ้นมาเห็นไหม
ครูให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรม
อันนี้กลุ่ม Oh my
สร้างบรรจุภัณฑ์ด้วยมือเรา
god เลือกอันนี้นะคะ ถือไว้แล้วเอารูปเลขาคณิตแบบไหนคะเนี่ยเอารูปไหน เอารูปไหน อันนี้เหรอใส่หมดนะน่าจะได้อยู่ Oh my god เอารูปนี้ไปนะคะยังไม่บอกรูปอะไรไป ต่อไปรูปกลุ่มไหนคะกลุ่มบ้านกระต่ายเอาบ้านกระต่ายเอาอะไรคะสามอันนี้เอาอะไร
หืม
เรา
เราเจอ
เอามาดิเดี๋ยวหลังให้หลังอันไหนเอามาเดี๋ยวหลังให้ สีเขียว สีเขียวอยู่ไหนอะ
ใจเย็น เอาบนเอาบน
เดี๋ยว
ต้องปัดระยะอยู่แล้ว
แต่ข้างในอันนั้นบอกว่าให้ติดทีหลัง
อันไหนสินค้าใส่ไงสินค้าอย่าลืมใส่สินค้าตัวเองด้วยนะ
เดี๋ยวใส่ เอ้ยยังอ่ะมันไม่เท่ากัน
ครูให้นักเรียนทุกกลุ่มออกมานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน
วันนี้เราจะมานำเสนอกล่องลูกบาศก์ประกอบด้วยสี่เหลี่ยมจัตุรัส6ลูก ของเราก็จะเป็นกล่องสุ่มน้องอะไรก็ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะคะสีก็จะมีอย่างนี้นะคะ เปิดค่ะ
เปิด
กล่องของไก่กบเหลารูปไก่นะครับ ประกอบไปด้วยรูปเลขาคณิตสองมิติสามเหลี่ยมครับ เรามาดูของด้านในกันดีกว่าอันนี้เป็นด้านหน้าวิธีเปิดเราต้องมาเปิดด้านหลัง เปิดมาเจอน้องไก่
ครูและนักเรียนสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ร่วมกันผ่าน PowerPoint
รูปที่ของรูปเลขาคณิตสามมิติสรุปพร้อมกันนะคะถ้าเป็นปริซึมก็ขึ้นอยู่กับฐานถูกไหมถ้า แล้วมันจะประกอบไปด้วยรูปเลขาคณิตชนิดไหน แน่นอน ด้านข้างจะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรผืนผ้า ส่วนฐานก็ขึ้นอยู่ว่าจะกี่เหลี่ยม ถ้าอย่างในรูปเนี้ยเป็นปริซึมกี่เหลี่ยม หกเหลี่ยม ถ้าหกเหลี่ยมก็แสดงว่ามีหน้าตัดหรือฐานกี่หน้า หกหน้าเหรอ ฐานนะสองหน้าแต่หน้าข้างหรือผิวข้างมีทั้งหมดเท่าไหร่ ถ้าหกเหลี่ยมก็ต้องมีกี่หน้าหกหน้าหรือหกรูปนั่นเองทันไหมคะ ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรด้วย ด้านขนานหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง
ครูหมุนวงล้อและให้นักเรียนร่วมกันตอบคำถาม
หนึ่งสองสามเริ่ม
เพื่อทบทวนความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับรูปคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิติแบบต่างๆ
หมุ นหมุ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 นอันนี้รูปอะไรเร็ว ถูกต้องถูกไหมคะถูกต้องค่ะถ้าถูกคุณจะกำจัดนะแต่ถ้าผิดคุณจะเริ่มใหม่โอเคไหมคะโอเคถูกต้องเอาไป1คะแนนต่อไปรูปต่อไปติ๊กตอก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  อันนี้รูปอะไรคะ
พีระมิด
พีระมิด หกเหลี่ยมถูกต้องเก่งมากพีระมิดฐานหกเหลี่ยมถูกต้องออกชนิดของรูปเรขาคณิตสามมิติ
ครูให้นักเรียนทุกคนทำใบงานที่ 1 เรื่องรูปคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิติ
และโยงเส้นรูปคี่ของรูปเรขาคณิตสามมิติให้ถูกต้อง
เพื่อประเมินผลการเรียนรู้
ออกชนิดพร้อมกับโยงรูปคี่ของมันว่ามันสามารถเวลามันเป็นรูปคี่แล้วมันคือรูปไหนโอเคไหมคะง่ายไหมง่ายโอเคอ่ะหนึ่งสองสามเอาลงมือปฏิบัติได้ เขียนด้วยค่ะเขียนด้วยนะคะว่าเป็นรูปคี่ชนิดไหนแล้วเห็นไหมเขาเว้นไว้ให้เห็นนะคะ ว่าเป็นแบบไหนเขียนด้วยนะคะ เร็วลงมือเลย ลงมือเลยค่ะ ได้ไหมใจเย็นๆค่อยๆคิด
ตัวอย่างผลงาน ตัวอย่างใบงาน ผลการประเมินทักษะจากชิ้นงาน ผลการประเมินความรู้จากใบงาน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง